สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้เรามาทำขนมกล้วยสาคูมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ขนมสูตรนี้จะเป็นสูตรที่มีความนุ่มหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะวันนี้จะทำเป็น2รสชาตินะคะจะเป็นรสชาติแบบดั้งเดิม และอีกหนึ่งสูตรเป็นสูตรดัดแปลงที่เพิ่มน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยเพื่อให้ขนมมีรสชาติที่มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นและมีสีสันสวยงามด้วยค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการนำสาคูชนิดเม็ดเล็กสีขาวจำนวน100กรัมมาล้างน้ำและแช่ในน้ำเปล่าเป็นเวลา10นาที ในระหว่างนี้เราจะนำกล้วยน้ำว้าสุกมาปลอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและนำมาบดให้ละเอียดค่ะในส่วนนี้เราจะใช้ทั้งหมด500กรัมค่ะ กล้วยน้ำว้ายิ่งสุกมากยิ่งหวานมากเราสามารถเลือกใช้ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ หลังจากที่เราบดกล้วยให้ละเอียดตามที่ต้องการแล้วนะคะสูตรนี้จะบดไม่ละเอียดมากค่ะให้มีรสสัมผัสของกล้วยจากนั้นจะเติมเกลือเล็กน้อยค่ะเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมจากนั้นเติมความหวานด้วยน้ำตาลสูตรนี้จะใช้50กรัมค่ะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบจากนั้นเติมกะทิจำนวน150มิลลิลิตรคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เพิ่มเนื้อมะพร้าวอ่อนที่ขูดเป็นเส้นแบบนี้นะคะใส่ลงไปค่ะตามปริมาณที่ชอบเลยนะคะวันนี้จะใช้ทั้งหมด1ลูกค่ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นเราจะนำสาคูที่เราแช่น้ำไว้มาพักให้สะเด็ดน้ำหลังจากนั้นเราจะนำสาคูที่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะมาใส่ในส่วนผสมและคนให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะแบ่งส่วนผสมส่วนหนึ่งนะคะมาเพิ่มรสชาติและสีสันให้สวยงามมากยิ่งขึ้นโดยการเพิ่มน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยเข้าไปจำนวน1ช้อนโต๊ะและคนส่วนผสมให้เข้ากันดีครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมที่ได้มาใส่ในถาดสำหรับนึ่งค่ะวันนี้จะใช้เป็นถาดเซรามิกทาน้ำมันเล็กน้อยก่อนนะคะนำส่วนผสมลงไปจากนั้นเกลี่ยหน้าให้เรียบค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นถ้วยตะไลเล็กๆแบบนี้นะคะก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนำขนมไปนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 15-20 นาที ขึ้นอยู่กับขนาดถ้วยหรือถาดที่เราใช้ด้วยค่ะ พอครบเวลาหรือว่าขนมสุกเราจะนำออกมาพักให้คลายร้อนค่ะ ในส่วนของการใช้ถ้วยตะไลเราจะนำไม้พายนะคะมาแซะขอบและนำออกจากถ้วยได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ในส่วนขนมที่อยู่ในถาดนะคะ เราจะตัดเป็นชิ้นขนาดตามที่ต้องการ จากนั้นนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมกล้วยสาคูมะพร้าวอ่อน เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ